กัดแล้วครับคอก วัด นี่ ใหญ่ นี่ใหญ่ครับ ใหญ่ครับ นี่ เรียบร้อยครับ เดี๋ยวปล่อยครับ เดี๋ยวขอถ่ายรูปก่อนนะ นี่ครับ นี่ครับ นี่ตัวพ่อมันครับ ยาว นะครับ ผลงานเหยื่อน้าโหน่งโป้งชึ่ง สีแดงตาดำ ส่งยาวๆได้เลยครับ ตัวนี้ เดี๋ยวถ่ายรูปครับ เดี๋ยวปล่อยมัน